สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผลนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับหรือว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีที่อาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้านะครับนะหรือว่ากำลังจะเริ่มในสัปดาห์นี้เลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เรารู้อยู่แล้วนะว่าปลายเดือนแล้วนะครับนะสำหรับเหตุผลแรกนะครับนะเราไปดูกันในเรื่องของอีเวนต์สำคัญนะครับในปลายเดือนนี้ก็คือ Fed FOMC นะครับนะก็คือจะมีการประชุม Fed นั่นเองในการปรับอัตราดอกเบี้ยเนาะซึ่งครั้งนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะพอทราบนะครับนะว่าซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับนะว่าดอลลาร์เนี่ยอัตราดอกเบี้ยสูงมากๆนะครับนะในขณะนี้นะครับซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาบอกนะว่ามันสูงเกินไปและเขาก็ต้องการที่จะให้มันต่ำลงมากกว่านี้นะครับซึ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตอนปี 2017 ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่า ดอลลาร์แข็งเกินไปนะครับนะในตอนนั้นเนาะตอนนั้นเนี่ย DXY ร่วงลงมาทันทีเพื่อนๆแล้วซึ่งตอนนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับนะว่าเกิดในเรื่องของ Bitcoin ที่ pump ขึ้นมาหลังจากที่ DXY ลงนั่นเองอันนี้เป็นเหตุผลที่1นะครับที่เฟดไม่แน่นะเพื่อนครั้งนี้อาจจะคงดอกเบี้ยก็ได้นะฮะแต่ลดดอกเบี้ยคงจะ เซอร์ไพรส์ไปนิดนึงแต่ผมคิดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่าตลาดมีโอกาสจะ pump หรือว่ามีโอกาสจะเปลี่ยน sentiment ได้ทันทีหลังจากเดือนเดือนนี้หรือว่าใกล้แล้วอีกไม่กี่วันนี้แล้วครับ เหตุผลต่อมานะครับก็คือเวลาที่ดอกเบี้ยมันลดจริงๆนะสมมุตินะมันมีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของการอัดฉีดสภาพคล่องนะครับถ้าเราดูในเรื่องของตัว global liquidity M2 นะครับนะซึ่งเป็นปริมาณเม็ดเงินของทั้งโลกที่หมุนเวียนในตอนนี้นะฮะจะสังเกตได้เลยนะว่ามันชักเริ่มมีการเขียวขึ้นมานะครับนะหรือว่าเริ่มมี uptick ขึ้นมาหรือว่าเริ่มผงกหัวแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสภาพคล่องเนี่ยมันสามารถที่จะ drive ตลาด Crypto ได้มากๆเลยนะครับนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินหลั่งไหลเข้ามาเนาะโปรเจกต์ดีโปรเจกต์ไม่ดี หุ้นดีหุ้นไม่ดีมันมีโอกาสที่จะ pump นะครับนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตอนนี้ถ้าเราดูนะในเรื่องของ global liquidity M2 เนี่ยมันเบรกขึ้นไปแล้วก็ลงมา retest แล้วนะฮะแล้วก็กำลังจะผงกหัวขึ้นซึ่งถ้ามันขึ้น อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ 2 หรือเปล่าที่ Market อาจจะ turn หลังจากนี้ฮะอย่างที่3นะครับก็คือเดือนกุมภาเนี่ยมักจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับตลาด Crypto นะครับหรือว่า altcoin นะครับเพราะว่าถ้าเราดูชาร์ตนี้นะฮะก็คือ Ethereum เพราะถ้าเราดูตารางนี้นะครับ Ethereum นะครับนะมักจะพัม ได้ในเดือนเดือนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูผลตอบแทนของ Ethereum นะครับในช่วงเดือนกุมภาปี 2024 นะครับสูงถึง 46% ในปีที่แล้วนะซึ่งถ้าดูนะครับ 6 ปีย้อนหลังกลับไปนะ Ethereum เขียวทั้งนั้นนะฮะหรือว่าตั้งแต่ตอนปี 2017 มีแค่เดือนเดียวที่แดงนะครับนะอ่ะก็ถือว่า 90% แล้วกันเพื่อนๆเดือนหน้าถ้าเราดูตามสถิติเนี่ย Ethereum น่าจะ pump ซึ่งถ้า Ethereum pump เรารู้อยู่แล้วนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ Altcoin แล้วก็มีหนึ่งข่าวดีนะครับก็คือ Eric Trump นะครับ confirm นะฮะว่าโปรเจกต์ Crypto ที่อยู่ในสหรัฐนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับนะจะสามารถที่จะไม่ต้องเสียภาษี Capital Gain Tax เลยเพื่อนๆ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันส่งผลให้โปรเจกต์ Crypto ต่างๆที่อยากจะไป เปิดธุรกิจที่สหรัฐเนี่ยมีโอกาสหลั่งไหลเข้าไปมากขึ้นนะฮะซึ่งก็ตามนโยบายแหละเพื่อนๆนะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เขาได้บอกนะว่าต้องการที่จะให้ Crypto เป็นวาระสำคัญแห่งชาตินะครับนะหรือว่าให้สหรัฐ เป็น hub ของ AI แล้วก็ Crypto นะครับนะซึ่งกฎหมายนี้ก็ถือว่าเริ่มแล้วนะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่มีโมเมนตัมมาแล้วในตอนนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะก็มาถ่ายนอกสถานที่นิดนึงนะเพื่อนๆก็มากางเต็นท์นะฮะอากาศเย็นแล้วก็ดีมากๆในเช้าวันนี้นะครับก็ขอให้ตลาด เปลี่ยน sentiment แล้วกันเนาะจากแบบดึมๆนะฮะนิ่งๆในช่วงเดือนนี้นะฮะหลังจากนี้ผมว่าน่าจะมีโอกาสจะปรับเปลี่ยน sentiment ตั้งแต่ตอนที่เฟด ปรับ คงดอกเบี้ยหรือว่าปรับลดดอกเบี้ยอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนจากตรงนี้นี่แหละนะครับหรือว่าภายในเดือนนี้นี่เองนะครับยังไงใครที่เริ่มหมดหวังกับเอาคอยนะครับนะเริ่มหมดหวังกับ Crypto นะฮะอย่าลืมนะเพื่อนคุณอาจจะเริ่มหมดหวังกับ Crypto เริ่มหมดหวังกับเอาคอยเริ่มหมดหวังกับบิตคอยอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้บิตคอยแสนนึงนะเพื่อนแต่มันสามารถที่จะทำให้อารมณ์ของตลาดเซ็งๆได้ขนาดนี้ฮะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันที่ราคาบิตคอยแสนหนึ่งนะ โอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ